มาเช็คดวงชะตาของชาวราศีมิถุนกันค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคมค่ะ มาดูไพ่ของชาวราศีนี้กันเลยนะคะ ใบแรกค่ะ 1 ดาบค่ะ Temperance ค่ะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ Death ค่ะ 8 เหรียญค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ The High Priestess ค่ะ 9 ถ้วยค่ะ ราชินีถือดาบค่ะ และใบสุดท้ายค่ะ The Fool ค่ะ มาดูดวงโดยรวมนะคะ เรื่องความรักค่ะ คนโสดค่ะ หากมีคนเข้ามานะคะ จะต้องระวังไปเป็นที่2ค่ะ ส่วนคนมีคู่นะคะ จะได้รับการเอาใจใส่จากคนรักเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ยังไม่เด่นค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอนตลอดเวลาค่ะ การงานค่ะ จะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำนะคะ เป็นช่วงที่ดีค่ะสำหรับคนที่มีความคิดที่อยากจะทำเริ่มอะไรค่ะ มาดูเจาะลึกรายละเอียดกันแต่ละใบนะคะ เริ่มด้วยที่ใบแรกค่ะ ตำแหน่งตนุค่ะ กำลังจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ขอให้ทำด้วยความมุ่งมั่นและความมานะค่ะ ถัดมาค่ะ ที่ตำแหน่งกดุมภะค่ะ การเงินรายได้ค่ะ รายรับที่ได้เข้ามานะคะ ยังมีความไม่แน่นอนค่ะ ยังไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายค่ะ ถัดมาค่ะ ที่ตำแหน่งสหัชชะค่ะ ตำแหน่งเพื่อนสังคมค่ะ อาจจะได้มีการเดินทางกับคนใกล้ตัวค่ะ ถัดมาค่ะ ที่ตำแหน่งพันธุค่ะ จะต้องระวังเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีต่างๆนะคะ หรือต้องหมั่นทำบุญมากๆค่ะ ถัดมาค่ะ ที่ตำแหน่งปุตตะค่ะ เราต้องมีความพยายามมีความมุ่งมานะต่อไปค่ะ ถัดมาค่ะ ที่อุปสรรคตำแหน่งอรินะคะ ระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ทันตั้งตัว อย่างไม่ทันที่วางแผนไว้ค่ะ ถัดมาค่ะ ที่ตำแหน่งปัตตานีค่ะ คนรักคู่ครองค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ คนโสดจะต้องระวังคนที่เข้ามาเป็นพิเศษค่ะ ช่วงนี้ ส่วนคนมีคู่ค่ะ จะได้รับการเอาใจใส่จากคนรักเป็นพิเศษนะคะ เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ถัดมาค่ะ ที่ตำแหน่งมรณะสุขภาพค่ะ จะต้องระวังเรื่องสุขภาพนะคะ จะต้องระวังเรื่องการกังวลหรือความเครียดค่ะ ถัดมาค่ะ ที่ตำแหน่งสุภาค่ะ พึ่งพาใครไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ และตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ตำแหน่งหน้าที่การงาน ตำแหน่งกรรมะค่ะ เป็นช่วงนะคะที่มีความคิดฝันนะคะ ถ้าอยากทำอะไรนะคะ ให้มุ่งมั่นที่จะดำเนินการไปตามฝันนั้นนะคะ แล้วก็ ศึกษาให้ละเอียดนะคะ แล้วค่อยลงมือทำค่ะ ดวงโดยรวมคร่าวๆของชาวราศีมิถุนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ